เดี๋ยวแม่
อะไร
มันจะดีเหรอ
ดีสิอยู่เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวแม่จะล้วงตูดให้ ใจ เฮ้ยอยู่นิ่งๆมันจะได้แล้ว โอ๊ย ใครว่าเกิดเป็นราชินีเนี่ยจะสบายนั่งกินนอนกินมีแต่เรื่องให้คิดทุกวี่ทุกวันเลย เซ็งจริงๆ แล้วนี่ลูกชายของเราไปไหนเนี่ย
แม่ นี่บ่นอะไรแต่เช้าครับเนี่ย
นี่ ก็บ่นเหตุบ้านการเมืองเนี่ย
ตั้งแต่แม่มาเป็นราชินีนะแม่ยังไม่ได้พักผ่อนเลยวุ่นวายทั้งวันเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เอ๊ะแต่มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งนะ เมื่อไหร่เนี่ยเจ้า จะออกเรือนแต่งงานมีคู่เขาสักทีหนึ่ง
เด็ดแม่
หน้าสิ หน้าตาลูกแม่ก็หน้าตาดีแม่ว่านะเดี๋ยวแม่จะจัดงานเลี้ยงเชิญเจ้าหญิงทุกเมืองเขามาดูตัวลูกดีไหมลูกต้องมีใครสักคนหนึ่งตกหลุมพรางแม่แน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวเนี้ยใช่ว่าจะหาคู่ครองกันได้ง่ายๆซะที่ไหนแล้ว
มันต้องมีคนหน้าโง่เอ้ยไม่ใช่มันต้องมีคนที่มองเห็นความดีความหล่อในตัวลูกแม่แน่นอนไปเดี๋ยวแม่จะจัดงานเลี้ยงเลยไปเตรียมงาน ไปดูซิเผื่อมีอะไรให้เตรียมงาน ได้ลูกสะใภ้แล้วแน่ๆเลย
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เออ เช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย จดหมายอะไรอ่ะ อ่านหน่อย ขอเชิญเจ้าหญิงแห่งเมืองทอสคานา
เข้าพิธีร่วมงานกระชับมิตรไมตรี
งานเลี้ยง ฉันต้องรีบไปแต่งตัวแล้วแหละโอ๊ย พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยดีกว่า ลองฉีด ไปแต่งตัวแต่งตัว
เอ๊ะ จดหมายอะไรเนี่ย การ์ด งานเลี้ยง
ฮะ ท่านพี่ก็ได้การ์ดเชิญไปงานเลี้ยงเหมือนกันเหรอเพคะ
ใช่นะสิ
นี่หม่อมฉันก็ได้เพคะ
เฮ้ย แต่ พี่ว่าช่วงนี้มันยังอันตรายอยู่นะเราจะออกไปกันจริงๆหรอ
น้องก็รู้แหละว่าอันตรายเพคะแต่ว่า น้องอ่ะ อยากที่จะได้ไปพบเจ้าชาย มันถึงเวลาที่เราจะต้องหาคู่ครองแล้วนะเพคะ
ถ้างั้นพี่ว่าก็ดีนะเราไปเลือกชุดสวยๆไปงานกันดีกว่า
เย้ ไปกันค่ะ
เดี๋ยวข้านะจะแต่งตัวให้เจ้าให้สวยที่สุดในงานเลย
เดี๋ยวน้องช่วยแต่งหน้าให้เพคะ
ไป นี่ยังบรรยากาศดีเหมือนเดิมเลยนะเพคะเจ้าหญิงวินนี่
อ้าวสวัสดีเพคะเจ้าหญิงวินนี่เจ้าหญิงบิวตี้
สวัสดีจ้า
ได้บัตรเชิญด้วยเหรอคะ
ใช่สิจ๊ะแล้วเจ้าหญิงพอลลี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะไม่เจอกันตั้งนานเลย
สบายดีค่ะ
ได้ข่าวว่าราชินีกำลังจัดงานเลี้ยงเพื่อหาคู่ให้เจ้าชายจริงไหมเพคะ
ก็น่าจะจริงนะคะเจ้าหญิงวินนี่สนใจเหรอคะ
แน่นอนเพคะหม่อมฉันน่ะตามหารักแท้
เจ้าหญิงวินนี่เหลวไหลนะคะเนี่ย
งั้นพวกเรารีบเข้างานกันดีไหมคะ
ได้เลยเพคะ
ไปกันเถอะ เจ้าชายตื่นเต้นมาก
โอ้ย ชายลูก
ครับเด็ดแม่
แขกมากันใหญ่แล้วนะดูสิเนี่ย ไหนดูสิไหนดูสิ ดูดีแล้วแหละแล้วแม่ล่ะ
โอ้โหเด็ดแม่โอ้โห
เป็นไง
สวยเชฟปะบอกเลย
เลิศแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวแม่ขอลงไปต้อนรับแขกผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าแม่ไปช้าเดี๋ยวเขาจะหาว่าแม่เสียมารยาทลูกรออยู่ตรงนี้นะ
แล้วไหนเจ้าหญิงของชายครับแม่
สิ นั่นไงเห็นไหม
งานทุกคนเลย
ไปแล้วนะ
เจ้าหญิงของชาย โอ้โห คนนั้นก็สวย โอ้โหคนนี้ก็ขาวอ่ะ โอ้ยตายแล้วคนที่มางาน โอ้ยอยากได้เป็นเมียทุกคนเลย อุ้ย เหมือนอะไรเข้าไปในตูดเลย
เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีคนแอบมอง
นั่นสิเพคะ
ข้าก็รู้สึกเหมือนกัน
หรือว่า
โอ้ย เฮ้ย หันมามองเราปะเนี่ยโอ้ย
จะเป็นโรคจิตนะคะ
เรา รีบไปกันดีกว่าไหม
หม่อมฉันก็ว่าอย่างนั้นเพคะ ไปกันเถอะ ไปเพคะ จีน่ากลัว
ไปชายลูกเจ้าหญิงมาพร้อมแล้ว
เดี๋ยวแม่นะจะแนะนำให้ลูกนะรู้จักงามทุกคนเลยรับรอง
โอ้ยมากันแล้ว
สวัสดีค่ะ
เจ้าค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้า
โอ้ยอยาก
นี่คือชายลูกของแม่นะ
คะ เราสวัสดีทุกคนด้วยนะ
เป็นอะไรเนี่ยยุกยิกยุกยิก
ใช่
อะไร
ใช่รู้สึก คันตรงนั้นนะแม่
ตรงนั้นนะตรงไหนแล้ว
เด็ดแม่ก็
อะไรไหนบอกมา
ในรูตูดเด็ดแม่
ฮะเป็นอะไรรูตูดนะ
มันคันยุบยิบยุบยิบอะ
มันพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเชิญรับประทานอาหารนะจ๊ะนะทุกคนเดินด้านในเลยนะ ยุกยิกยุกยิกอะไรไปรับประทานอะไร
แม่ตามหมอเถอะ
ตามหมออะไรแล้วไปรับประทานอาหารก่อนอุ้ยจะรีบไปไหนเนี่ยแล้วมาคันอะไรตอนนี้เนี่ย เชิญเลยจ้าสาวๆจะดีอะไรเรามาเร็วเดี๋ยวเชิญนั่งนะจ๊ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยนะเดี๋ยวอาหารก็กำลังจะเสิร์ฟเป็นอะไรเนี่ยชายยุกลี้ลุกลนยุกยิกยุกยิกอ้าวนั่งสิเอ๊ะ
แม่ ไม่ไหวแล้วเด็ดแม่
ไม่ไหวอะไรแล้ว
มันมีอะไรใช้อยู่ในตู้ของชายก็ไม่รู้อะ
นั่งนั่งเดี๋ยวนี้
แม่ตามหมอ
ถ้าอย่างนั้นนั่ง อ่ะ เร็ว ล้วงเดี๋ยวแม่ล้วงตูดให้ไหนดูสิ
เด็ดแม่
อะไร
มันจะดีเหรอ
ดีสิอยู่เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวแม่จะล้วงตูดให้ ใจ เฮ้ยอยู่นิ่งๆมันจะได้แล้ว นี่มันปลิงนี่นะ ฮะ ออกมาอีกตัวนึงแล้วอะ นี่ชายพึ่ง ยักษ์มากนี่มันปลิงควายนี่นะ ปลิงควาย
ใหญ่มากเลย
มีหรือเปล่าเนี่ย
สีตัวดำปิดปีเลยอ่ะ
นี่ชายพึกบอกแม่มาสิไปทำอะไรมาฮะ จนปลิงเข้าตูด2 ตัว 3 ตัวแบบเนี้ย
ชายไปแอบมองดูเจ้าหญิงมา
ฮะ ท่านเองเหรอ ที่มาแบบดูพวดค่ะ จีบกันนะ
ชายก็ไม่รู้ว่าในต้นไม้มันมีอะไรชายรู้สึกว่ามันบึ๊บใส่ชาย
นี่ รู้ถึงไหนอายเขาถึงนั่นเนี่ยทำไมลูกฉันถึงเป็นคนแบบนี้ แต่ก็เอาเถอะ งั้นเรามาเริ่มพิธีเลือกคู่กันดีกว่าเนอะเจ้าหญิง ว่าแต่มีใครสนใจชายพึกลูกของแม่บ้างหรือเปล่าจ๊ะ
หม่อมฉันขอถอนตัวออกจากคนที่อภิเษกกับเจ้าชายนี้เพคะ
หม่อมฉันขอถอนตัวด้วยเพคะ
งั้นยังไงงั้นเอลซ่า ไม่ดีกว่าเพคะ
แม่ เจ้าหญิงเจ้าหญิงแต่แม่เจ้าหญิงจ๋า
เนี่ยไง เพราะความลามกของแกนี่แหละ
แม่จ๋า
อะไร
เดี๋ยวเด็ดแม่ เด็ดแม่ล้างมือยังอ่ะ
<laughs>